คุณยายวัย แปดสิบ ปีเดือดร้อนหนัก น้ำท่วมชุมชนวัดตาลกว่า สาม เดือน ต้องใช้เรือสัญจรขายของไม่ได้ ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนวัดตาล ตำบลบางตะไน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ได้รับผลกระทบน้ำท่วมขัง ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน คุณยายใจอายุ แปดสิบ ปีเจ้าของร้านขายของชำในชุมชนต้องพายเรือออกจากบ้าน เพราะว่าน้ำท่วมสูงจนเดินไม่ได้ ตรวจสอบพบว่าระดับน้ำยังคงท่วมขังอยู่รอบบ้าน ร้านค้าของคุณยายใจ ซึ่งเป็นร้านขายของชำเล็กๆ ปัจจุบันต้องปิดร้านชั่วคราวเพราะลูกค้าเข้าไม่ถึง รายได้หายไปทั้งหมดไม่มีเงินส่งดอกเจ้าหนี้ คุณยายบอกว่าตอนนี้ลำบากมาก น้ำท่วมมานาน สาม เดือนแล้ว ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือ ของก็ขายไม่ได้ เงินก็จะไม่มีใช้ ทางฝั่งปทุมเขาแจกของกันหลายรอบแล้ว แต่ทางวัดตาลนี้ไม่มีใครมาดูแลเลย มีสสในพื้นที่มาแค่ถ่ายรูปแล้วก็ไป อยากจะให้ชุมชนและก็หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเพราะทุกคนเดือดร้อนจริงๆ อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งระดับจังหวัดและท้องถิ่นให้เข้ามาดูแลและให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ในตำบลบางตะไนเร็วๆ เพราะขณะนี้สถานการณ์น้ำยืดเยื้อมานานทำให้ขาดรายได้ เริ่มขาดแคลนสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิตโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน